ไปต่อกันที่เรื่องราวที่น่าสนใจนะคะสำหรับช่วงนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้นะคะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยกำลังดูแลใส่ใจสุขภาพของตัวเองเป็นพิเศษเลยค่ะซึ่งวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราเนี่ยเขาก็มีเคล็ดลับดีๆในการดูแลใส่ใจสุขภาพมาฝากจะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะขอต้อนรับพี่เชนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ต้องบอกว่ามีความสุขมากๆนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าของแถมนี่พิเศษสุดๆเลยแต่เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับ
อืม โอ้โห ค่ะ
ต้องบอกว่าโปรโมชั่นที่ขายดีที่สุดของ Amado ในส่วนของคอลลาเจนกระป๋องสีทองนะครับ
อืม
ก็ยังต้องยกให้ไซส์นี้เป็นไซส์กระทัดรัดนะครับ 110,000 มิลลิกรัมเนี่ยก็จะทานได้เกือบประมาณ 1 เดือนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไปดึง Data จากหลังบ้านมาเนี่ยนะฮะเซตนี้คนตอบรับดีที่สุด แล้วก็เรียกได้ว่าแบบหลายคนอาจจะแบบว่าเอ้ยฉันยังไม่อยากซื้อไซส์ใหญ่ฉันยังไม่อยากได้
อืม ค่ะ
6 เดือน 8 เดือนนะครับ วันนี้เลยเอาโปรโมชั่นที่เรียกได้ว่าราคากระทัดรัดนะครับแล้วก็ได้ของแถมที่พิเศษที่ของแถมเนี่ยวันนี้แพงกว่าของซื้ออีกนะ
อืม โอ้ อะไรคะเนี่ยอืม
แต่เดี๋ยวจะเป็นยังไงค่อยมาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าล่าสุดเราเพิ่งเปิดตัวนะครับในส่วนของ
ค่ะ
Amado Shopping ในงานแถลงข่าวธุรกิจของบริษัท Amado Group จำกัดประจำปี 2564 นะครับว่าเราเนี่ยขึ้นแท่นเป็น top 5 ของบริษัทในประเทศไทย
ค่ะ
ในหมวดของวิตามินและอาหารเสริมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สามารถ
อืม
ตอบรับกระแสหลาย ๆ อย่างที่หลายคนเนี่ยหันมาใส่ใจสุขภาพ อยากจะดูแลตัวเอง อยากจะเลือกแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็เปิดตัว
ค่ะ
Amado Shopping ครับต้องบอกว่าสุขทุกการสั่งซื้อคือหลายคนเนี่ยจะมี
อืม
mindset ว่าโอ้ยพอช้อปปิ้งผ่านทีวีเบื่อเบื่อเบื่อไม่อยากดูปิดทีวี
อาค่ะ
แต่ต้องบอกว่าถ้าเห็นหน้าผมครับต้องรีบเปิดเสียงให้ดังขึ้น แล้วหยิบมือถือให้ดีเพราะว่าเราจะสร้างนวัตกรรมในการช้อปปิ้งครั้งใหม่นะครับว่าต่อไปนี้เนี่ยในการช้อปปิ้งผ่านทีวีนะต้องคุ้มค่าทั้งสินค้าหลัก
ค่ะ อืม
และได้กำไรในส่วนของของแถมแล้ววันนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าก่อนที่จะไปเล่าถึงของแถมเนี่ยมาเล่าถึงสินค้าหลักครับนี่คือคอลลิจิคอลลาเจนที่ได้รับรางวัล
อืม ค่ะ อืม
Number One Brand Thailand ในหมวดของคอลลาเจนชนิดผง
อืม
หรือชงดื่มจากนิตยสารชั้นนำด้านธุรกิจก็คือ Marketeer นั่นเองครับเพราะว่าวันนี้ครับสูตรที่ผมจะเอามาให้ดูเนี่ยเป็นสูตรที่เราภาคภูมิใจนำเสนอมากเลยเพราะว่าจริงๆอันนี้ต้องเล่าประสบการณ์ตรงส่วนตัวแล้วกันพอดีคุณแม่ผมเนี่ยนางเพ็ญศรีลิมปยาระยะเนี่ยนะครับเป็นเพื่อนกับเจ้าของ
ค่ะ ค่ะ อืม
เต้าหู้ยี่ห้อหนึ่งที่แบบว่าต้องบีบใส่พลาสติกอ่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าอาอีเนี่ยนะเวลาบีบตอนสาวๆเนี่ยเขาบีบทิ้งไปเป็นกิโลเลย
อ๋อ อืม
กว่าจะเจอแบบ packaging ที่ดีที่สุดของเขาเนี่ยนะฮะท้ายที่สุดครับผมก็เลยจำมันนี้มาแล้วก็เอามาลองชงดูครับพอชงครับโอ้ชงยังไงก็ยังไม่ใสชงยังไงก็เหม็นคาวนะครับเราก็เลยชงทิ้งเนี่ยเสียไปหลายกิโลเหมือนอายีเหมือนกันแต่ท้ายที่สุดก็ได้สูตรที่คนไทยทั้งประเทศเนี่ยชอบมากที่สุดสูตรหนึ่งนะครับก็คือตัวกระป๋องสีทองของเรานั่นเองนะครับไปดูโรงงานครับเพราะว่าโรงงานของเราเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเราใส่ใจในทุกรายละเอียดทุกโมเลกุลเลยนะฮะก็ต้องบอกว่าตัวผงเนี่ยก็จะต้องไม่มีความชื้นน้ำหนักต้องได้สัดส่วน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ได้คุณค่าโภชนาการทางด้านอาหารในเรื่องโปรตีนเพราะว่าคอลลาเจนต้องทำจากปลาถ้าไม่ได้เจอโปรตีนนี่แสดงว่าไม่ใช่ปลาแล้วอาจจะเป็นแป้งนะครับหรือว่าต้องไม่มีน้ำตาลครับเพราะว่าคำเคลมของเราเนี่ยเราก็ได้โฆษณาอนุญาตอาหารได้พูดได้ว่าเป็นคอลลาเจนที่
อืม ค่ะ อืม
ไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีโปรตีนด้วยนะฮะแล้วก็ต้องยกตัวอย่างอย่างเช่นป้าพรนะครับเป็นหมอนวดแผนไทยนะในวัย
ค่ะ
60 ปีเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าทุกวันนี้นะนวดนะครับจากที่แรงตกๆเนี่ยแกก็รู้สึกว่าเอ้ยต้องหักดิบหันมามีวินัยทานอาหารครบ5หมู่พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็เสริมความมั่นใจด้วยคอลลิจิคอลลาเจนนะครับจนป้าพรเนี่ยดื่มทุกวันแล้วทุกวันนี้ครับกลับมานวดประมาณ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
8-10 ชั่วโมงต่อวันแกก็บอกว่ามีความสุขมากเพราะว่าได้ช่วยคนให้หายเมื่อยด้วยครับแล้ววันนี้ครับต้องบอกว่าของแถมของเราเนี่ยพิเศษมากครับวันนี้ใครโทรมาทัน
โอ้โฮค่ะ ค่ะ
1,000 สายนะผมแถมเซตนี้ไปก่อนเลยเป็นครีม gold caviar นะครับเพราะว่าตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นไข่ปลาคาเวียร์สีดำจากประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็เป็นทองคำสวิตเซอร์แลนด์นะครับ 24K นะฮะทั้งเซตเนี้ย
อืม ค่ะ
2,990 นะ
โอ้โฮ
วันนี้อย่างที่บอกไปว่าของแถมนี่แพงกว่าของซื้อนะครับแล้วก็
แพงกว่า <chuckles> ค่ะ
ขอบรรยายความในใจนิดนึงหลายคนที่ชอบแบบว่าเป็นชาวเน็ตใช่ไหม
อืม ค่ะ
เขาก็จะชอบมาพิมพ์ถามว่าเอ้ยต้นทุนมันเท่าไหร่ทำไมของแถมมันเยอะจัง
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นหลักการของ Amado Shopping นะครับคือของแถมเนี่ยจะเป็นการร่วมสนุกของเจ้าของแบรนด์ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าของ
อืม อ๋อค่ะ
Amado เนี่ยจริงๆเราก็มีหลาย unit business นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าร้านที่อยู่ตามเดอะมอลล์นะครับแล้วก็เซ็นทรัลทุกสาขา
ค่ะ
44 สาขาทั่วประเทศเนี่ยเขาก็ส่งครีมเนี้ยมาโปรโมทก็คือเหมือนว่าเอ้ยครีม
อืมค่ะ
2,990 เนี่ยเขาก็ให้มา 1,000 เซตสำหรับรายการนี้
อืม
ก็คือแจกฟรีไปเลยอย่าไปรวมว่าแบบโอ้โหนี่ทำไมต้นทุนมันเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ครับต้นทุนของเราแพงครับต้องบอกว่า
โอ้โฮ ค่ะ อืม
เราใส่ใจแล้วให้ทุกคนเนี่ยซื้อของในราคาที่ไม่ต้องเสียเงินเกินจริง
ค่ะ
ยอมกำไรน้อยแต่ว่าขายเยอะๆนะครับเพื่อใส่ใจทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจทานคอลลาเจน Number One Brand Thailand กระป๋องสีทองนี้นี่เองนะครับแล้ววันนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเปิดโปรโมชั่นกันดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าโทรมาทันนะครับวันนี้โปรโมชั่นเป็น
อืม ค่ะ
best seller นะ 2กระป๋องเนี่ยนะครับก็คือกระป๋องละ
ค่ะ
110,000 มิลลิกรัมเนี่ย2 กระป๋อง
อืม
3,180 ลดไปก่อนเลยนะฮะลดไปเหลือ
โอ้โฮ ค่ะ
1,990 ครับและแถมฟรีไปเลยอีก
โอ้
2 กระป๋องเป็นซื้อ
โอ้โฮ
2 แถม 2 ครับกินได้เกือบ
ค่ะ
4 เดือนครับแค่ 1,990 บาทแล้วอย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยแถมครีม gold caviar ฟรีไปด้วยอีกเซตหนึ่ง 2,990 นะครับมีตั้งแต่ cleansing โลชั่นโทนเนอร์เซรั่มเข้มข้นนะครับแล้วก็เป็น
ค่ะ
sleeping mask ทองคำนะครับทั้งหมด 5 ชิ้น 2,990 บาทวันนี้นะครับหน้าร้านของเราแถมเพื่อเสริมความสุขให้ทุกคนเนี่ยฟรีไปเลยนะครับทั้งหมด
ค่ะ
5 ชิ้น 9,350 บาทครับวันนี้จ่ายแค่
โอ้โฮ
1,990 บาทนะครับโทรมาเลยครับที่
ค่ะ
02 766 8899 หรือ Line @amado99 นะครับต้องบอกว่าเส้นนี้อุ้ยทำไมเห็นของเยอะแบบนี้แอบบวกค่าส่งหรือเปล่า
อืมค่ะ
1,990 เนี่ยไม่มีค่าส่งด้วยนะครับ
โอ้โฮ
เพราะว่าบริษัทอามาโดกรุ๊ปนะครับก็ต้องบอกว่าทำคลังสินค้าของตัวเองนะฮะแล้วก็มีระบบรองรับง่ายมากพอโทรมาเนี่ยนะครับที่
ค่ะ
027668899 หรือ Line @amado99 นะครับจะบอกแค่ว่าเฮ้ยชื่อนี้ที่อยู่นี้เบอร์โทรนี้ขอแค่นี้พอครับไม่ต้องโอนเงินด้วยฮะแล้วก็บอกวันที่สะดวกรับของเช่นวันเสาร์วันอาทิตย์
อืมค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่าวันที่อยู่บ้านนะครับหรือว่าตอนเย็นของวันธรรมดาอะไรเงี้ยก็พอแจ้งปุ๊บนะครับทั้งหมด 5 ชิ้นนี่นะครับจาก 9,000 กว่าบาทเนี่ยที่วันนี้จ่ายเพียง 1,990 บาทเนี่ยจะไปถึงหน้าบ้านเลยนะฮะแล้วค่อยจ่ายเงิน
ค่ะโอ้โฮ
ไม่มีค่าจัดส่งด้วยนะครับและถ้ายังไม่มั่นใจครับชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลและความรู้สึกส่วนตัวคือไม่มีกลิ่นคาวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้กินคอลลาเจนแบบนี้ในทุกๆวันนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าได้โปรตีนไปด้วยนะครับย้ำโปรโมชั่นอีกรอบนะครับกับ 50 วินาทีสุดท้ายนะครับขอแค่โทรให้ทันวันนี้ให้ 1,000 สิทธิ์นะครับต้องบอกว่าเวลาอามาโดจัดโปรเนี่ย 1,000 สิทธิ์นี่มีอยู่จริงนะครับเราเข้ามาเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมนะฮะว่าเอ้ย20
ค่ะ
สาย 40 สายจะกลายเป็นโทรเลขไปแล้วนะจะหายไปจากสารระบบประเทศไทยแล้วนะครับการจัดโปรโมชั่นแบบนี้ต้อง
อืม ค่ะ
1,000 สายเท่านั้นครับวันนี้ซื้อ 2 กระป๋อง 1,990 แถมฟรีอีก
ค่ะ
2 กระป๋องกินคอลลาเจน number one แบรนด์ไทยแลนด์ได้เกือบ 4 เดือนนะครับแล้วแถมฟรีครับครีม gold caviar แบบนี้นะฮะอีกเซตหนึ่ง2,990 ทั้งหมดนี้จ่ายแค่ 1,990 จองไว้ก่อนได้ สะดวกวันไหนบอกได้
ค่ะ
หรือจะผ่อนชำระก็ได้นะครับ 0%นานถึง 4 เดือนเมื่อซื้อครบ 3,000 บาทผ่านบัตรเครดิตนะครับ ย้ำเบอร์โทรรอบสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
โทรมาที่ 02 766 8899 หรือ Line @amado99 นะครับ วันนี้ก็ลองยิงมาก่อนถ่ายรูปเบอร์ไว้ก่อน
อืมค่ะ
จดเบอร์ไว้ก่อน แล้วทยอยโทรมาเพราะวันนี้ให้ถึง 1,000 สิทธิ์อาจจะทันสิทธิ์ก็ได้นะครับ
โอ้โฮโอ้โฮสุดยอดมากค่ะพี่โอ้โฮโปรโมชันดีแบบนี้นะคะคุณผู้ชมใครที่เป็นสายสุขภาพนั้นพลาดไม่ได้ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เชนมากๆนะคะ
จ้า ยินดีมากครับขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของเราสองคนและทีมงานแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ